ตัว อู้ กระดอกกระเดี้ยฮะเนี่ย อ้าย ตัดซะแม่ค้าบ้านไผสิตัดแล้วเดี๋ยวนี้ อู้ย เบิดมื้อบ่ได้ไป บ่ จ้างผู้ตัดบ่
บ่ ข้อยบ่จ้างผู้ใด
แต่ว่าเก่งแท้ ปุ้ย เก็บจังใดจังได้กระดอกกระเดี้ย
ไปตั้งใจมาแต่ผัวข่อยไปแต่จังหวัดเลย ข่อยยังบ่พักอยู่
มาแต่ไสก็มาเก็บนี่
ข่อยมาแต่อุดรพุ้นดิ
เออ ก็นั่นน่ะ เออ อุดรพุ้น รุ่นนี้เนาะ มื้อน่ะละไก่เอามารุ่นนี้
เออ
ป๊าด มื้อวานก็ได้ แสดงว่าเมื่อวานแล้วก็ไป
เออ วานแล้วก็ไป
โอ้ คือตาอ่อนสอนแท้ สิไปเฮ็ดจังได๋กินน่ะพี่น้อง เหียนเดียววะนี่ เหียนเดียว เหียนเดียวเด้อพี่น้อง เก็บนี่ เก็บมานี่ ออกคักออกแน่ ตัด เอาไปต้อนพี่น้อง ขายทั้งหมู่เจ้าโลจักบาท
ข่อยบ่ฮู้จักแหล้วว่าขายจักบาท
<laughs>
บ้านหมู่ข่อยก็แพงอยู่แล้ว
200 พุ้นแล้วติ เอาเห็ดปวกมาแลกบ่เอา เว้านำข่อย เอาเห็ดปวกมาแลกบ่เอาเด้นี่ เพราะว่าก้อยก็ได้เนาะ เฮาเก็บไว้ก้อยก็ได้ มันแกงใส่ไก่ แกงกะทิ ยายเอ้ย สุดยอด บ่คัดบ่รุ่นจูมรุ่นบาน คัดบ่นี่ คัดเป็นคนละรุ่นเด้นี่ เอาไปขายก็สิคนละราคาตัวเนาะ
โอ้ย บ่ไปขายแล้วเนาะ ตัวข่อยสิหา นี่อยู่บ้านข่อยหาบ่ได้จักเทื่อ
อุ้ย เห็นเฟซลูกไผ่ก็ได้มา
โอ้ย อยากเห็นหลานเนาะ ได้โอกาสได้ออกก็มาตัว
ตัวนี้ก็ ตัวนี้ ถ่ายแล้ว พี่น้องมาแต่อุดรมาเก็บเห็ด โอ้ มาเอาเด้อ
อุดรเบิ่งมื้อนี่แฮงคักว่าซั่น
ตายสมนาน
เออ
โอ้ย คุณน่ะเบิ่งแม่โห
คือบ่เอิ้นพี่น้องมาได้หลาย
บ่ได้เขาบ่มา
มาเฮ็ดหยัง
เอาไก่มื้อก่อนเดี๋ยวเขาเห็นเฟซแล้ว มื้อวานแล้วก็ไปอีกติเฒ่า
เออ วานมันแฮงได้หลาย มันแฮงได้งาม ทั้งเงินกระตา ทั้งถุง ทั้งอิหยังบุ
ขี่รถ มันอยากกันนี่เหรอ โตมันอยากกัน
เออ
เฒ่ามื้อนี่
เอาผู้เฒ่า รับจ้าง <laughs> รับจ้างปาดขา
หวานแฮงงาม
เฮ้ย เออ นายดิ
บ่นี่กลุ่มตาว่าเอาเสียได้
เฒ่ามันต้มง่าย ก้อย ก้อย กลางเว็นนี่ลงแขก
ก้อยกินได้ก้อยก็
สองสามกระตา กระสอบสองสามกระสอบ เอาไป พี่น้อง ว้าด พี่น้องทางอุดร ออนซอนเห็ดขม